สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในวันนี้ก็จะมา ลองเล่น Friday Night Funkin' นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ
Get freaky, think you got what it takes.
อ่า โอเคนี่ ไปตัวแรกเลย โอเค ป๊าบนี่ไง รอรอสักครู่อ่ามาแล้วมาแล้ว
Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left, up, down.
ต้องกดเป็นจังหวะ เพราะยังชั่ว
Down, down, up, down, down.
สอง หนึ่งหนึ่งสอง
Down, up, right, up, right.
อุ้ย อ่า อุ้ย เออเกือบตายเลยนะเนี่ยเออ โอเค โอเคไป นี่ด่านที่เอา เอาที่สอง นี่
Three, two, one.
Go.
ผมทำปุ่มเดียว โคตรง่ายโคตรง่ายดายมากผมนอกเนี่ย อืม โอเคเขายังชั่ว เอ้า ผมเผลอ
Two hours later.
โอเค อีกเสียงเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ยิน อ่า อุ้ย เผลอขอโทษ โอเค อ่าเขายังชั่ว อืม โอเค โอเค อืม โอเค จบ แค่นี้ อ่า ใครสำหรับช่วงนี้ครับ อย่าลืม กด
Left,
ติดตามให้ผมด้วยนะครับ
right.
นะครับ บ๊ายบาย
That's how you do it. Up.
ขอบคุณกันด้วยนะครับ